นี่เป็นภาพขณะที่ทหารกองร้อยทหารพรานที่ สามสองศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง กองกำลังผาเมือง บูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานเลยครับ ไปตั้งจุดตรวจที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านห้วยโกน ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนะครับคุณผู้ชม เพื่อสกัดกั้นการลักลอบนำยาเสพติด เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัย รถยนต์เนี่ยสีขาว มีชายชาวมาเลเซียเป็นผู้ขับขี่นะครับ โดยขับรถเข้ามาจากฝั่งประเทศลาว เมื่อทำการตรวจค้นอย่างละเอียด พบว่าบริเวณท้ายรถแล้วก็ใต้เบาะหลังซ้ายเนี่ยมีถุงพลาสติกบรรจุฟอยล์สีเขียว ติดสลาก Chinese of Tea หรือว่าชาจีนนะฮะ
ครับ
จำนวน เจ็ดสิบสอง ถุง ภายในเนี่ยพบเป็นยาไอซ์น้ำหนักรวมทั้งหมด เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับว่าเดินทางมาจากด่านจังหวัดสะเดา จังหวัดด่านสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ เพื่อที่จะไปเยี่ยมภรรยาฝั่งประเทศลาว แล้วกลับมาในวันเกิดเหตุเนี่ยจึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ